มาดูเรื่องของ TikTok กันหน่อย ใครเป็นสาวกใครชอบไถ TikTok กันบ้าง ในต่างประเทศตอนนี้ที่ยุโรปเขาเปิดอีกแอปหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น
อืม
TikTok Lite แล้วก็ตอนนี้
ฮะ
TikTok เนี่ยนอกจากการทำเงินนอกจากยอดวิวแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเข้าไปดูตามเวลาที่กำหนด
ครับ
ถ้าดูนานถึงเวลาที่เขากำหนดเนี่ยเขามีของรางวัลมอบให้
แค่ดูนะ
อ่ะแค่ดูแต่ต้องถึงเวลาที่เขากำหนดนะ
อา
ปัญหาคือตอนนี้ทาง อี ยู ก็เป็นห่วง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเยาวชน
ครับ
ที่เดี๋ยวจะเข้าไปเสพสื่อออนไลน์มากจนเกินไป แล้วมันจะไปกระทบกับเรื่องสุขภาพจิตนะคะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานคณะกรรมาธิการยุโรปค่ะ ให้เวลา TikTok ซึ่งจะต้องชี้แจงไอ้เรื่องนี้ค่ะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะเขาไปเปิด TikTok Lite แอปพลิเคชันใหม่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็สเปนโดยทาง อี ยู เองเนี่ยกลัวว่าไอ้กฎกติกาในการเข้าไปดูนานๆ แล้วได้ของรางวัลเนี่ยมันจะไปกระทบกับการเสพสื่อมากจนเกินไปนะคะ ก็เลยอ่ะต้องมีการชี้แจงกัน
ครับ ทีนี้การปรับให้แอป TikTok เวอร์ชันใหม่เนี่ยที่บอกว่า Lite เนี่ยนะฮะที่แปลว่าเบาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีขนาดเล็กลงมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้ผู้เข้าชมวิดีโอมีคะแนนสะสมที่สามารถแลกเป็นรางวัลได้เช่นบัตรของขวัญหรือว่าบัตรเงินสดนะฮะผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ต้องมีอายุ
ค่ะ ค่ะ
สิบแปด ปีขึ้นไปต้องมีการยืนยันอายุของผู้ใช้งานที่สำคัญคือ TikTok เขาอยากให้คุณเนี่ยอยู่ในแอปนานๆก็คือต้องชมวิดีโอผ่าน
ค่ะ
TikTok เนี่ยสูงสุดวันละหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะมีลุ้นรับรางวัลต่างๆที่จะมีมูลค่าอย่างน้อยหนึ่งดอลลาร์สหรัฐต่อวันนะครับทีนี้เจ้าของแอป TikTok มีเวลายื่นข้อมูลการประเมินความเสี่ยงให้กับหน่วยงานที่กำกับดูแลภายใน ยี่สิบหก เมษายนนี้ซึ่งทางโฆษกของ TikTok เขาก็บอกว่าก็มีการประสานกับทาง อี ยู ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
และพร้อมจะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องดังกล่าวครับ
ค่ะแต่คืนนี้เขาใช้ในต่างประเทศนะแต่คนไทยก็มีเสียงแตกอ่ะบางคนก็บอกเฮ้ยมันก็ดีนะคือมันให้ตังค์คนที่เข้าไปดูบ้างไม่ใช่ให้แค่คนที่ผลิตคอนเทนต์อย่างเดียวแต่นี่แหละมันก็ต้องควบคุมกันนะคะอ่าเดี๋ยวดูว่าทาง
ครับ อืม
TikTok เนี่ยจะให้ข้อมูลทันเส้นตายของ อี ยู หรือเปล่าอันนี้คือฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาบ้างนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นเรื่อง TikTok ในสหรัฐกันแล้วสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเนี่ยเขาก็ลงมติ สามร้อยหกสิบ เสียงต่อ ห้าสิบแปด เสียงผ่านร่างกฎหมายนะคะที่ระบุให้บริษัทแม่ของ TikTok ในจีนขายกิจการให้บริษัทเอกชนในสหรัฐภายใน เก้า เดือน ไม่งั้นจะแบนออกจาก App Store ของผู้ใช้บริการในอเมริกา ซึ่งโหนี่จะเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าคนใช้งาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนน่ะ
ครับ
ที่เห็นภาพเมื่อสักครู่ก็คืออีลอน มัสก์ต้องมาหน่อยอีลอน มัสก์ซึ่งเขาเป็นเจ้าของ Twitter หรือ X เนี่ยก็ออกมาแสดงการคัดค้านวิธีการลงโทษแบนแบบนี้ว่ามันขัดเสรีภาพการพูดคุยการแสดงออกของผู้คนนะคะ
ครับ